Hi guys สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกับเพลงที่ช่องเพลงเซรีเหมือนเดิมนะคะ ก็วันนี้ค่ะเพลงจะพาทุกๆคนเนี่ยดูงานจบของเพลงนะคะ เป็นงานที่เพลงรอมานานมาก แล้วก็เป็นงานสุดท้ายแล้วที่เพลงจะถ่าย แล้วก็มีเพื่อนๆอยู่รอบๆตัวนะคะ ก็คือเพื่อนๆเนี่ยมันจะมีรอบตัวเมื่อไหร่ก็ได้ถูกไหมแต่ว่าเพื่อนที่อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเนี่ยมันก็จะมีแค่วันที่เป็นวันสำคัญของโรงเรียนอย่างนี้นี่แหละ ก็ใครอยากจะดูแล้วนะคะ อย่ารอค่ะอย่ารอไปดูกันเลยค่ะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะก็เป็นวัน graduation day แล้วหน้าบานมากอะเพราะว่าทำผมทรงเนี้ย <laughs> วันนี้ก็เป็นวันรับจบนะคะ หรือว่ารับดิปนั่นเองคือพิธีที่โรงเรียนเนี่ยมันจะคล้ายพิธีที่มหาลัยนิดนึง ตรงที่ว่ามันมีชุดครุยมีหมวกอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้พี่ยังไม่ได้ใส่ ก็อยู่ในรถนะคะ เดี๋ยวจะใส่ตอนแบบใกล้ๆไปถึง ก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะออกจากบ้านนะคะ คือเขาให้ไปถึงงานเนี่ยประมาณเจ็ดโมงถึงเจ็ดโมงครึ่งคืออันนี้คือ registration นะ แต่ว่าตอนนี้หกโมงสิบห้ายังไม่ได้ออกจากบ้าน แล้วก็ป้าป้าก็อยู่ใต้สะพาน ไม่รู้ว่าออกกันหรือยัง ตอนนี้เพลงรอแม่ถอยรถอยู่ ก็มาดูรถให้แม่ มีความขายาว ตอนนี้นะคะเพลงก็จิ้งมาถึงแล้ว อ้าวแม่หาย มาถึงแล้วนะคะ อันนี้คือตึกที่เราจะรับกันมหิดลสิทธาคาร แล้วก็กำลังดูของคือเอารองเท้าส้นสูงมาแต่ว่า
ไม่ใส่ไม่ได้ก็เก็บ
<laughs> โอเค
ลูกเดี๋ยวจะสำรองไหม
ไม่เป็นไร เอาก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเพนจะถ่ายใส่ถ่ายรูป
สำรองก็คือจะใส่ไปใส่ไปในที่ประชุมด้วยใช่ไหม
ใส่ถ่ายรูป ใช่เอาไปด้วย ก็นี่ค่ะ ชุดครุย จริงๆมันก็ไม่ได้เรียกว่าชุดครุยหรอกมันชุดเครื่องแบบ
ไหนดูดิ
ไป ฮัลโหล ไปเราจะไปหาป้าป้ากัน ป้าอยู่ไหนเหรอไม่รู้ พอ
ระวัง
<laughs>
โอ้ยสวยจัง สวยจังสวยจริง
ถ่ายเลยถ่ายเลยหลาถ่ายเลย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  ไม่ถ่ายรูปมือถือก็หลาได้ถ่ายไปเลย
คนนี้เก่งมาก
สวัสดีทุกคน
สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกคน
ถึงวันนี้พี่ๆไม่มาค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมากับพี่ๆอีกรอบนึง ตอนแรกแม่บอกว่าแม่ติดประชุมเนี่ยแม่ซื้อมาไม่ให้ไม่ได้ แล้วแม่ก็เปิดท้ายรถมาแล้วแม่ก็ congratulations
สวัสดีลูก
ขอบคุณนะ
เฮ้ย congratulation แม่ยังไม่ได้บอก ทุกคนทุกคน congratulation
ขอบคุณค่ะ
ความยินดีด้วยนะคะ นี่นี่ถึงจะมีคนน้อยแต่มีคุณภาพนะเว้ยเนี่ย
แต่หัวหน้าผากหน่อยนะพ่อ
อ่ะ congratulation
โอ้ อันนี้อ่ะความรวยมาเลยอ่ะ ขอบคุณค่ะ
เก็บไว้ดีนะเว้ย อ่ะมาเซลฟี่
แล้วใครถ่ายให้เพลงอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวหนูถือไว้ เห็นเราไหมทุกคน
ไม่เห็นเราเราสิเพราะเราเรียนไง
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไป register โอ๊ยทำไมต้องเดอ
เดอตัว R มาเต็ม
ฮะ ในมือถือได้บ้านในกล้องกูกดชัตเตอร์ไม่ได้ มันก็ถ่ายวิดีโอไง สวัสดี
เสื้อคนไปรับปริญญาอยู่ข้างหลังเลย
รอคิวรอคิว
พอดีเลยเออมันถ่ายไกลไม่ได้ ผมมีภาพไกลภาพใกล้นะ สวยครับสวยครับ เออเพราะว่าแสงแสงมันเข้าพอดีภาพแรกๆ ขอบคุณมากครับ
มิสเตอร์กฤตนัท ตันติวิกรม มิสเตอร์ฐปภัสเตชะสุขสันต์ มิสวริศราธีรกุลวิจารณ์ มิสสิริรัตน์ทิพากรโรจนกิจ มิสเตอร์ชยกรติระรักธรรมกิจ มิสเตอร์สิริวัฒน์ตุ้มทอง มิสอริสราอัธโกศล มิสเตอร์การกนกวิมาลา และ มิสเตอร์ณัฐกิจ อยู่เนียม
สวัสดีค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเพลงอยู่ที่มหิดลสิทธาคารค่ะ อันนี้เป็น vlog ของวันจบที่เพลงเคยบอกไว้นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันมานี่ ก็นี่นะคะเป็นบรรยากาศของงาน ก็ทุกคนก็ใส่ชุดครุยแบบเป็นทางการมาก เหมือนแบบไปรับปริญญาจริงๆแต่จริงๆอย่าบอกใครว่าเพิ่งจบม หก
ตลกอ่ะ
ตอนแรกอ่ะ คือเขาให้เรียงตาม A B C D E F G ใช่ปะฉันอยู่แถว F ซึ่งรอนานมาก เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกัน
เออขอโทษค่ะ เอ้ย
โอ้ยหมู คือมันก็จะมีแบบเป็นบูธอย่างนี้นะคะ ให้ถ่ายรูปกัน แล้วก็มีถ่ายรูปด้านนอก ซึ่งร้อนมากก็จะไม่ค่อยมีใครไป ก็ ไงต่อ ไปดูข้างนอกแล้วกัน ไว้คนแกนะ ใช้ตูดดัน
ได้อยู่ได้อยู่
นี่นะคะย้อนปะ
ย้อน
แล้วนี่นะคะคือประกาศนียบัตรที่ได้มายากมากไปให้ดู ยากมากนะเพราะกว่าเพนจะทำ TOEFL ผ่านนี่ก็ ใกล้จะเดือนสุดท้ายแล้วอ่ะ อืม แล้วก็ ตอนนี้กำลังรอช่างภาพอยู่นะคะ รออยู่อย่างนี้ อันนี้คือดอกไม้ที่แม่ให้นะคะ เป็นสีชมพูวุ้งฟริ้งมาก อันนี้เป็นของแอนนี่ให้ ซึ่งเหมือนกันมาก นัดกันมาปะเนี่ย หน้ากูเหม่งไหม
ดูดีอยู่
กูสวยปะสวยกว่ามึงปะ อะไรอ่ะ โอ๊ย ไปดีกว่า ค่ะแล้วเราจะให้ช่างกล้องเราไปพักทานข้าว ถ่ายกันเองนะคะ
โอเค
กดตรงนี้ หมดปะพี่
เกตท่าพลอยเท้านะคะ
เมื่อกี้มึงพูดปะในวิดีโอป้าหลามา
ใช่ อันนี้ก็แม่และแฮร์รี่
เดินไปถ่ายภาพบรรยากาศได้
ได้ค่ะ วันนี้จ้างมาแพง อันนี้ก็จะเป็นรอบๆนะคะ คนก็ส่วนใหญ่คนจะไปรอถ่ายกันที่ซุ้มมากกว่า อันนี้ อันนี้ใบหม่อนนะคะ เพื่อนเพลง <laughs> บอส บอส bye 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 หน่อย เออ ขอโทษค่ะ ทางเอ่อถ่ายเรียงเดียวอยู่
ตอนนี้กำลังกายจะเป็นเกสรดอกไม้แล้วค่ะ
เอาไอ้กุ้งแต่ที่รอ
นะคะ ก็เป็นเพลงถ่ายกับแม่นะคะ แสงมันอาจจะย้อนย้อน
ผมกูยุ่งไปหมดแล้วเนี่ยทุกคน
ผมกูยุบไปหมดแล้วทุกคน เอ้ย มึงจะให้เห็นหน้ามึงไหม
ไปเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันต่อตอนนี้รองเท้ากัดเรียบร้อยแล้ว ไปมึง พอละ
นะครับ
ตอนนี้ก็กลับแล้วนี่ลุงรัฐมารับ <laughs> ดูหน้าด้วยค่ะหน้านี่แบบ เหมือนเคลือบ <laughs> เคลือบอะไรสักอย่าง คือไม่ไหวจริงๆเราต้องกลับมาเอารถกับแม่
เอ๊ะนี่รถแม่ดีกว่า
ใช่รถแม่ เจ็บเท้ามากรองเท้ากัดดู เจ็บมาก ดูหน้า ดูหน้าด้วย อืม ได้ได้ไม่เอาไม่เอากระเพาะปลา ใช่โอเค วีดัต อันนี้โทร เดี๋ยวเพชรจะกินน้ำ
ไปต่อได้
ร้อนมากค่ะ แน่นมากใช่ไหม ออกละออกแล้ว
เพลงจะถอดคุยนะ
คุณค่ะ น้ำของเรา น้ำของเราค่ะ
ไม่
เราได้ใบปริญญาบัตรมาแล้วนะคะ นี่แหละ ข้างในมันก็จะเป็น แบบนี้ ถามว่าภูมิใจไหมภูมิใจมากเพราะว่ากว่าจะได้มาไม่ใช่ง่ายๆเลย
เพื่อนเพลงอยู่ในนั้นทั้งนั้นแหละ
จริงเหรอ
จริงพ่อเขาพาไปกินก็ไม่ใส่ชุดกันเลยสักคนเลย ถอดออกหมดลงไปนั่งกิน ออกจากนี่เข้าไปหัวเซ็งเฮงเลย ถอดไปบนรถ เออ เพลงเรียนคณะไหนว่าตึกไหนวะ
โอ้ยตึกข้างหลังนู่น เนี่ยลุงเห็นปะตึกนะ
เนี่ยเหรอ
ด้านหลังเออ
เนี่ยนะเออ เรียนชั้นอะไรอ่ะ
เรียนทุกชั้น มันไม่แบ่งแยกชั้น
จริงป่ะ
โอ้ยย้อนแสงมาก สวัสดี ไฮ
เอาเลยลูกเอาข้าวกินก่อนแล้วจะได้รีบไปเพราะว่าเขาทุกคน
คนเดียวจะเหงาหรือเปล่า เพลงเรา มา ถ้าเรียกถ่ายด้วยอ่ะเพลง เอลี่หน้ากลมจัง
เอามาของแหมกินไอติมไปสามแท่งแค่นั้นนะพูดไม่หยุดเลยนะ
ขึ้นรถขึ้นรา
ผมมันยาวเกินนะ แล้วมันจะไปอยู่ติดกับอะไรรูอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ป้าก็พูดถูก ต้องระวัง
อันตรายเนี่ยเวลาสระผมอ่ะแล้วก็
สระผม
ไปนั่นน่ะนะ
ด้วย
ไปไปพัดลม
แอนนี่
ป้าป้า ขอบคุณนะ
จ้าไม่เป็นไร
ขอบคุณนะแฮร์รี่ขอบคุณนะคะแม่ ขอบคุณนะลุง
อ่า ไปถ่าย
ขอบคุณนะแม่
พวกตัวเล็กๆมา เอาไล่คามมาเลยดีกว่า
ลูกขนาดแม่
ค่ะตอนนี้เพลงก็กลับแล้ว นี่ได้มาเรียบร้อยนะคะ อย่างที่เพลงเคยให้ดูไปเมื่อกี้ ก็ตอนนี้กำลัง heading กลับบ้านนะคะ เหนื่อยมาก หน้าตาแบบ ร้อนมากดำมาก สภาพ ก็ตอนนี้อยู่เส้นกาญจนากำลังกลับบ้าน แล้วก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวที่บ้านต่อค่ะ น่าจะไปนั่งเล่นก่อนนิดนึง เฮ้ยเรามาทำอะไรกันที่นี่คะ
เรามากินข้าวครอบครัวค่ะ
แฮร์รี่ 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 หล่อจัง นี่ใครเนี่ย ไม่เห็นเหมือนเลย
ไม่ต้องมัน ค่ะเป็นเมนูแนะนำนะคะ
ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมากินโชว์
กินโชว์
หลังจากที่ไปงานจบกันอย่างหนักหน่วง เราก็เหนื่อยมากดูหน้าสียังเต็มอยู่เลย อันนี้คือล้างออกแล้วนะ
ผ่อน
ต้องพักผ่อนโดยการกินค่ะ แล้วแม่เอกก็ง่วงแล้วค่ะ <laughs> วันนี้เพลงถ่ายรูปไปพันกว่ารูป แล้วก็ไม่มีน้ำกินสักขวดเลย เศร้า นี่คือดินเนอร์ของเรา อู้อาหารรากตามาก with Annie on Earth
อร่อยมาก
<laughs> อร่อยมาก ป้าฉัดแก้มปลีเลย
เนี่ยกอดแล้ว
อ่าจ้ะชิมให้ดูไหม
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
มาแล้ว
นี่น้องไม่ได้ไล่ดังนะ ดังของจริง แต่เนี่ย
ทานกับ
ไล่ดังนะ นี่นะคะ วันนี้เพลง Skyly ก็อยู่กับ Annie on Earth
แฮร์รี่ไวเซ
แฮร์รี่ไวท์มีชื่อแล้ว
เราจะมากินโชว์ค่ะ
ผมผมผม แก
ไม่ตกหรอก
แฮร์รี่อ่ะ
ปุ่มปุ่ม like this แอะช้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตักให้ดีกว่า
and eat it.
อืม น้องแอนตัก
อร่อยมากค่ะ มันเป็นรสชาติแบบฟินบวกเผ็ด
มาค่ะ
บวกแบบคือมันเป็นกลมกล่อมอ่ะ
ต่อไปนะคะเราจะมาชิมนี่ค่ะปูหล่นค่ะ
ร้อนแล้ว
นี่นะคะ ที่มีผักเยอะๆ
เขาไม่ได้ใส่
ไม่ค่ะเราก็กินแค่นี้ค่ะ
ไอ้น้ำพริกเผามาเพราะกลัวหนูทานไม่ได้ลูกเลยแยก
คือไม่กินผักค่ะ
แผ่นเสื้อ
นี่นะคะ เราจะมาลองชิมกันโอ้จานนี้อาจจะเลอะเทอะนิดนึงเดี๋ยวตักช้อนขึ้นมาดีกว่าค่ะ
ไม่เลอะนิดนึงอ่ะ
ผัดฉ่าอร่อยมากค่ะนี่นะคะคือผัดฉ่าอร่อยมากค่ะแต่ตอนนี้เราจะชิมปูหล่นให้ดูก่อน
แฮร์รี่อยากเลอะมานะ
เพราะว่า
รู้ว่าอะไร
ทำไม เราต้องเดินอ้อมตรงนี้ทำไมเราไม่ปีนข้ามเอา
อ๋อ
มันง่ายมากเลยใช่ไหม
อร่อยมากค่ะ
เพราะเราไม่กลัว
อธิบายสิคะว่ารสชาติมันเป็นยังไงคะ
คือมันมีรสชาติของกะทิแล้วก็มีแบบ เนื้อหมู ความแบบ ละมุนเวลากินเนี่ยคือมันแบบ คือดีมากอ่ะ
เนื้อหมูที่แอนนี่หมายถึงนะคะก็จะเป็นอยู่ในปูหลน นี่มันจะเป็นเนื้อหมูหมูสับนี้ แล้วมันก็จะมีปูอย่างนี้แล้วเขาให้กินกับพวกผักนี้ซึ่งแอนนี่ไม่กินนะคะแอนนี่กินกับผัดฉ่า
ใช่
หลอกง่ายจังอันนั้นผมชวนคุยเนี่ย
ฮะ
คุยเพลินนะน่าชวนคุยไม่ให้ไปอ่ะ
หรอ
เดี๋ยว
What is ไม่รู้
อ้าว
อ๋อเปิด
มันคืออะไรอย่าเพิ่งเปิด
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ขายไหน
ฮะ เอา
อันนี้คือแม่เพลงให้เหรอ
Yeah
เดี๋ยว
แม่ make it happen ไหม
Make it happen ให้ใครอ่ะ
อันนี้ไม่ได้เป็นรูปนะอันนี้เป็นวิดีโอนะ ให้มันด้วยกันหรือเปล่า
หรือว่า
ฮารี่ฮารี่
ดึงดึงหางโบออกมา ดึงหางโบออกสองข้าง เลสพัน สามห้าสิบจ้ะ เลือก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 มาทางนี้
ฮารี่ตัวตักฉาก
ส่งแอนนี่นะคะ
ด้วยไปส่งด้วย
ขอบคุณค่ะป้าเล็กสวัสดีค่ะ
วาย
เดี๋ยวหนูมาหาวันจันทร์
go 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 อีกแล้ว
เรากำลังจะไปส่งแอนนี่ที่รถค่ะ Vlog ทุกสถานการณ์จริง มันก็จะมึนๆหน่อย
ก็จะงงๆหน่อยนะ
มันก็จะงงๆหน่อย ถึงแล้ว ฮึบ
ไปแล้วนะคะหมดไปแล้วอันนี้แอนนี่กลับโลก นั่งยานก่อนนั่งยาน
นะคะส่ง ส่งแอนนี่กลับบ้านนะคะถึงรถ
แฮร์รี่วันนี้เจนั่งหน้า แฮร์รี่นั่งข้างหลังไป
สวัสดีหรือยังคะ
บ๊ายบายขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เจอกันเจอกันอ้าว ชาติหน้าเหรอแม่ขอบคุณค่ะ
ค่ะแม่
กลับบ้านดีๆนะคะ
จ้า
<laughs>
ที่ต่างคนต่างมีเหงื่อ
ต่างคนต่างมีเหงื่อ
บ๊ายบาย
bye bye แก bye bye แฮร์รี่ bye bye แอนนี่ ไปแล้วค่ะ สองสหาย และหนึ่งคุณแม่ของเรา ก็เดินกลับกัน
เชียงใหม่แล้ว
ขณะรอรถ
คุณลืมตลอดเลยรู้ป่ะ
ถึงแล้วเนี่ยมันเพิ่งส่งมันไลน์มาหาเนี่ย
ถึงแล้ว
ถึงแล้วไลน์มาคุยเนี่ยยังไม่ได้คุยยังไม่ตอบเลย
แล้ววันนี้ตูไม่มารับเหรอ
มาดิมาคนเดียว
แต่มันออกเร็วมากอะวันนี้ออก
อยู่พักเลยมา
ตอนนี้นะคะเพลงก็ได้ diploma มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยเป็นการจบวิดีโออย่างสมบูรณ์นะคะตอนนี้ก็อยู่หน้าบ้านแล้ว นี่ บ้านน้องเพลงนะคะใครมาเนี่ยจะรู้แน่นอนว่านี่คือบ้านเพลงเพราะว่า มันมีอยู่ข้างหน้าบ้านเลยก็จะเอา diploma อันนี้แหละใบจบอันนี้ไปวางไว้ที่ที่มันควรจะอยู่นะคะ ดูแบบเป็นทางการเป็นพิธีการใช่ไหม ไปไป นี่ค่ะเป็นที่ที่เพลงวางพวกใบจบรางวัลจากคุมองจากเซนโยหรือว่าอะไรนี้ค่ะวางไว้โชว์แบบเฮ้ยตัวเองเข้ามาจะได้มีความภาคภูมิใจว่าเฮ้ยเราก็ยังได้รางวัลนะเว้ยอะไรแบบนี้ค่ะเดี๋ยวจะเอามาวาง เปิดก่อน นี่นะคะเป็นของจริงของแท้ไม่ปลอมแน่นอน ได้เซ็นแล้วเรียบร้อย มาวางกันอันนี้แม่จัดที่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วเอาไว้ตั้ง ชิง นี่นะคะก็เป็นของมหิดลของเซนโยแล้วก็คุมองต่างๆที่เคยเรียนมา ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับพิธีวันรับดิปนะคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สำคัญมากแล้วเพลงอยากเก็บไว้มากเลยใครที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้นะคะมันเป็นความภาคภูมิใจของเพลงเองไม่ได้ทำมาเล่นๆแต่รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเก็บ memory ของพวกนี้เอาไว้ทั้งหมดนะคะอาจจะถ่ายมาไม่ได้ครบทุกฉากทุกตอนเนาะแต่ว่ามันก็ได้ฉากที่สำคัญสำคัญบางอย่างมาอย่าลืมกด subscribe ให้เพลงด้วยนะคะ like comment ให้เรียบร้อยเลยใครนะคะที่อยากติดตามเพลงในหลายๆช่องทางเนี่ยเพลงก็มีตรงนี้เลยค่ะทั้ง Facebook ไอ จี Ask dot F M แล้วก็ Snapchat เนาะใครที่อยากติดตามก็เข้าไป follow กันได้นะคะวันนี้เพลงขอตัวก่อนค่ะเราเจอกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบา ย เจ้าปลาเล็ก <laughs> บาย